วันนี้วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ นกคนนี้ก็ อาบน้ำวัน สายๆวันศุกร์ เพื่อตรวจสอบว่า สุขภาพแข็งแรงดีไหม ตัวไหนที่อาบน้ำ ตัวนั้นแข็งแรง ตัวที่ไม่อาบเลยแสดงว่ามีปัญหา เท่าที่สังเกตนี่ก็อาบเกือบจะทุกตัว มีกำลังลังเลอยู่ตัวนึงจะอาบไม่อาบ บางคนบอกว่านกอาบน้ำวันศุกร์แป้งไม่ขึ้นเลยอย่าไปเชื่อ พวก มั่วนิ่ม อาบวันศุกร์เนี่ย อาบยังไงนะอาบเสร็จแล้วต้องให้มันผึ่งแดดผึ่งอะไรแป๊บเดียวเดี๋ยวแป้งก็มาแล้ว เจ้า71แข่งไม่ได้ แผลยังหายไม่สนิท ชนมาหน้าอก ยังบินไม่ค่อย ทนเท่าไหร่ เก็บ ทำเงินมา2เที่ยวได้มา 24,000ส่วนเจ้า224ก็อาบน้ำร่างกายก็ใช้ได้แต่ไม่ไหว เส้นหนึ่งหลุดเส้นสองเตรียมจะหลุดอีกแล้ว ไม่แข่งดีกว่า นกมันถอยแล้ว ความแรงไม่มี เสียดายนก ไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ต่อไป